พี่ถามงี้ว่าก่อนหน้านี้ที่เราเรียนโรงเรียนธรรมดามาก่อนเข้าโรงเรียนดนตรีแล้วพอเข้าโรงเรียนดนตรีปุ๊บก่อนกับหลังเรียนอะความรู้สึกมันต่างกันไหม
ครับ ต่างนะพี่ต่างเยอะครับ
อืม ยังไงฮะ
เพราะตอนที่ไม่ได้เรียนดนตรีจริงจังอ่ะเราก็จะเขียนอะไรที่มันแบบผมก็เขียนเพลงนะพี่แล้วมันก็แบบกลับไปฟังมันก็แบบซื่อๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยมีคืวามแบบ
อืม อ ม
มีความตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
มิติของความเป็นคนดนตรีมันไม่มีอยู่ในนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ผมว่ามันมีมิติของความเป็นดิบๆอ่ะ <laughs> เออ
อ่า ได้คนละแบบได้คนละมูดกัน
ใช่ใช่ใช่คนละแบบครับใช่
อืม
กับพวกแบบรสนิยมการฟังเพลงอะไรเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนใช่เหมือนแบบแต่ก่อนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยอะไรเงี้ย
มันก็จะเปลี่ยนไปอืม อืมอืม
แต่พอเรียนไปเรื่อยๆก็ค้นพบว่าแบบเออมันก็มีหลายๆอย่าง
ที่แม่งเจ๋งเหมือนกัน
ที่แม่งเจ๋งเหมือนกันใช่
อ่า
คือเราก็ไม่ได้มองว่าไอ้อันเดิมไม่เจ๋งนะแต่เรารู้สึกว่ามันแบบเปิดให้เราเห็นกว้างขึ้นอะไร
อืมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นนะครับว่าจากที่ปกติเวลาคนเรียนพวกดนตรีมาส่วนใหญ่จะไม่มาทางฮิปฮอปเท่าไหร่ ทำไมอัตตาถึงมาฮิปฮอปอะทำไมกรถึงมาฮิปฮอปได้อะเพราะอะไรอะ
อ๋อ จริงๆตอนแรกอะผมไม่ชอบแรปเลยพี่หมายถึงว่าผมไม่รู้จักแรปจริงๆนะ
อืม อืม
แล้วผมก็แบบเห็นเพื่อนชอบมาด่ากันด้วยแรปอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ตอนที่ rapisnow ซีซั่น2มันบูมบูมอ่ะ
อืมอืม
เออเพื่อนก็ชอบด่ากันแล้วแบบเราก็มึงแค่หยาบคายมึงก็เป็นฮิปฮอปแล้วเหรอวะ
อ่า อ่าอ่า
ผมก็แบบไม่ชอบเลยทำไมต้องเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอเรามีเรื่องอัดอั้นเองจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราไปรู้จักกับฮิปฮอปอะแล้วเราได้ลองเขียนลองระบายมันออกมาโอ้โหแม่งโคตรพอดีอ่ะแม่งโคตรเป็นอะไรที่รองรับกับการถ่ายทอดความคิดของเราได้ที่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบสวยงามสละสลวยมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้เธอกับฉันฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า อืม อืม
มันอาจจะเป็นแค่วลีแบบลอยๆอะไรบางอย่างอ่ะเออ
อืม อืมก็คือแบบจริงๆอ่ะความแรปมันมีอะไรก็ได้แต่มันมีมิติของมันอยู่ในนั้น
คือ ใช่ใช่ใช่
งั้นหมายความว่า scope ของคำว่าฮิปฮอปในอัตตาเนี่ยฮิปฮอปแม่งไม่ได้มีแค่การหยาบคาย
ใช่ใช่
มันต้องมีมิติและมีตัวเองอยู่นั้นด้วย
คือเราก็ไม่สามารถพูดได้ว่าฮิปฮอปมันคืออะไรใช่ไหมพี่เพราะเราไม่แม่งไม่ใช่เจ้าของขนาดนั้นอะ
อืม อืม
เราไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมอย่างแรกแต่สิ่งที่เรารับมาแล้วเราแบบปรับตัวเข้ากับมันได้อะ
ใช่ อืม
มันมีข้อดีอย่างมากก็คือแบบมัน express ความเป็นตัวเอง
อ่าก็คืออย่าไปหยาบคายให้มันมาก
ได้ ใช่
express ที่โฟกัสที่ความเป็นตัวเองออกไปจะดีกว่า
ใช่เหมือนถ้าหยาบคายเราต้องรู้ว่าเรา express ความหยาบคายนั้นเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนหยาบคายหรือเปล่าหรือเพราะจริงๆแล้วเราโดนอะไรมากระทบเราถึงอยากหยาบคายแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อืมงั้น scope ไปพี่หน่อยว่าฮิปฮอปของอัตตาคืออะไร
ฮิปฮอปสำหรับผมอะพี่มันเป็น
อืม
culture นะมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ถ้าเอาว่ากันตามสูตรมันคือมี
อืม
element ของมันใช่ไหมมันมี
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆ element ผมว่ามันเป็นแค่การบัญญัติขึ้นมาแต่จริงๆแล้วฮิปฮอปอะจากในใจคนมันไม่เหมือนกันนะสำหรับแบบอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างพี่เองฮิปฮอปของพี่แม่งคือวิถีการใช้ชีวิตมันคือวิธีการใช้ชีวิตความคิดต่างๆเราได้จากแนวคิดจากตรงนั้นมาเขาเรียกว่า
นู่นนี่นั่น อืม
reference ดีกว่ามันคือ reference การใช้ชีวิตสำหรับพี่นะ
อืม อืม
อ่ะอย่างอัตตาคืออะไรฮิปฮอปคืออะไร
อืม ผมว่าถ้าอย่างที่พี่พูดอย่างนั้นมันคือแบบก้อน Mindset ของคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ยึดไอ้ก้อนนั้นเป็น reference ใช่ไหมที่พี่บอก
ใช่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 
เออผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าตัวผมมันไม่ใช่ฮิปฮอปนะเออเพราะว่าผมไม่ได้มี
อืม
mindset ว่าแบบเอ้ยเราต้อง
รักชีวิตกูต้อง hustle อะไรไม่ได้ขนาดนั้น
เออชีวิตเออใช่ใช่ผมก็เป็นผมนี่แหละก็ไม่ได้ฮิปฮอปอะไร
อืม แล้วสรุปสำหรับเราอ่ะคำว่าฮิปฮอปจริงๆของเราคืออะไรคือเข้าใจแหละว่าฮิปฮอปแบบมันสามารถเข้าถึงทุกคนได้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่า
คำว่าฮิปฮอปที่พออัตตาพอมาจับมาอยู่กับมันจริงๆอ่ะนึกออกไหมมันก็
อืม
มันคืออะไรอ่ะมันสามารถจำแนกออกมาได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ผมก็ไม่รู้นะพี่มันอาจจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอยู่กับแก๊งคนที่มี mindset แบบเดียวกันอะแก๊งแบบแก๊งฮิปฮอปอ่ะ
งั้นแสดงว่าความหมายของอัตตาถ้าเกิด scope ง่ายๆฮิปฮอปคือ mindset คือความคิดประมาณนึง
อืม คือความคิดใช่คือชุดความคิดแบบหนึ่งอ่า
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ